โอ้ย โอ้ยเจ็บหลังเจ็บหลังโอ้ แปดโอ้ โอ้ โอ้ยอายุอานามมันก็แก่แล้วโอ้ย แต่ว่าก็ยังสวยอยู่เว้ยมันก็ยังตึงตังอึมอ่ำอึมอ่ำอยู่ เอ้า โอ้ยตาแก่มันหายไปไหนนี่โอ้ย ดูสิ เฮ้ยให้มาอยู่หมู่บ้านคอซองคอเพลงอยู่ว้ายเรามาฟังเพลงนี้ดีกว่า ชอบฟังเพลงนี้มากเลย เดี๋ยวเรามาเปิดคอซองคอเพลงนี้ช่อง MVTV 75 อยู่กับดีเจครีมมี่ปรารถนามีวิชาสาวสวยเซ็กซี่อารมณ์ดีละลาวัสเดอร์ นี่อยู่ซอยสายไหม73ด้วย ทำไมมันไม่โดนห้องวะ โดนละโดน
โอ้ยอะไรของแกวะเนี่ยฮะคนจะหลับจะนอนอุ้ย
อะไร
เปิดวิทยุรายการบ้าบออะไรวะเสียงดังน่ารำคาญแล้วอะไรนี่ดีเจคีม่งคีมี่อะไรนี่ฮะ
ถามดิ
จะเปิดอ้าว
โอ้ย
เอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยสองแก้วสามแก้ว
อย่ายกมามากเดี๋ยวมันทะลุ ตอนหยิบก็ไม่รู้ให้เขารู้
อ๋อ นี่ไม่ใช่ของเราของช่างภาพเมื่อคืน เก็บไม่หมด
จะบ้าแล้วพูดอย่างนี้ไอ้นี่สิ
โอ้ย โอ้
นั่งเฉยๆ
ก็ไม่รู้ มันจะอยู่ในคิดได้ไงถ้าไม่ใช่ของช่างภาพเมื่อคืนฮะ
แก
อะไร
หอยฉันออกเปล่า
มันคานลงนาไปแล้ว นี่แกเปิดเพลงอะไรนี่ก็มันคอซองคอเพลงรายการไร้สาระโอ้โหพิธีกรผู้หญิงนี่หน้าตาทุเรศรับไม่ได้เหมือนปลาเค็มตากแห้ง
แกด่าฉันเหรอ
ใช่ ไอ้สอง
อะไรดิแล้วแกมานั่งอะไรหูนั่งเป๊ะซะด้วยนะ
โอ้ เนี่ยจะให้เฉลยป่ะ
แกชื่ออะไรนะ
อะไรนะแกตั้งชื่อ
ไอ้เขียดไอ้เขียด
ไอ้เขียดไอ้เขียดแล้วแก
อีแว่
อีแว่ไอ้เขียด
อีแว่เป็นผัวเมียกัน
แกไม่น่าพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ฉันคิดถึงลูกฉันว่ะ
โอ้อีวึงเหรอ
ใช่ไหมใช่มึง ร้องไห้ก่อนร้องไห้ก่อนเศร้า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 
อ๋อร้องไห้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 
โถ่เอ้ย ป่านนี้อีมึง มันจะไป มึงจะทำเสียงกูถึงไหน เข้าใจเขาว่าเล่นพองามไหม คนอื่นให้เขาได้เกิดบ้าง
อ๋อเหรอ
ไม่คิดถึงไหนล่ะ
อีวงอีวงเอออีวง
อี วึงมันคือลูกเรา
เออ
มัน เจ็บใจมากมันไม่รักดี มันหนีตามผู้ชายไปอยู่กรุงเทพ คอยดูนะมึงถ้ากลับมานะเฮ้ย
จะทำไม
นั่นน่ะสิ
<laughs> ทำไมไอ้แกไม่คิดมุกวะ
คิดทันที่ไหนแล้วกว่าจะมาถึงอะไรก็ไม่รู้โอ้โห อ๋อ
ได้ข่าวว่ามาตั้งแต่7 โมงเช้า
ใช่เหรอนี่แขกรับเชิญ เขานัด9 โมงใช่ไหม7 โมงมาถึงแล้วไอเราก็กำลังนอนอยู่บนเตียง
กำลังนอนเลย
ไถฟีดวิเคราะห์หุ้นอยู่ <laughs> ดู TikTok <laughs> ดูไปเรื่อยตื่นเช้านะแต่เราไถไปเรื่อยสักพักคิมมี่โทรมาแขกรับเชิญมาแล้วทำไมไม่มาต้อนรับเอาอีเวนนี่มัน7 โมง ที่หลังนะนัดแขกรับเชิญตี 3ไปเลย เปิดรีสอร์ทให้เขาเช่าพักไปเลย จะได้ไม่ต้องรบกวนกู
เขามาเร็วไง
ก็จะเป็นจะรีบมาอะไรขนาดนั้น อ๋อแกคิดว่าแกกินได้คนเดียวเหรอ ก็หิวน้ำด้วย นี่คือ
ศัตรูเขาห้ามเอาน้ำเข้ามากินเขาเอาขนมเข้าไปกิน
มันเป็นพ็อป
มันเป็นพ็อป
เอาที่จะตกลงแล้วลูกเรานี่มันเป็นตายร้ายดีประการไหนยังไงนี่
เนี่ยมัน
ไลน์ก็ไม่มีเฟซก็ไม่รู้ ยังไงอ่ะ
ไม่มีบ้าอะไรที่ถือโทรศัพท์อยู่ดิ
เขาไม่ให้โทรศัพท์เข้ามาในรายการ เฮ้ยรายการนี้มันยังไงวะเนี่ยทั้งขนมทั้งโทรศัพท์มีความเคารพในกฎเกณฑ์ศัตรูเขาบ้างไหม
เคารพไงแต่มันเป็น prop
เดี๋ยวนะสังเกตอะไรอย่างป่ะ
เออ ว่า
ไอตอนเตรียมเนี่ยพอเราคุยกันสักพักให้ลูกมาได้แล้ว นั่งรออยู่มันไม่เข้าสักที มึงจะรอให้กูเล่นมุกอะไรถึงไหนฮะมึงกลับมาได้แล้วทีนะ
เออ
ลูกเรามันไม่อยู่มันหนีเราไปกรุงเทพ
ใครเนี่ย แกสั่งอะไรมาป่ะเดลิเวอรี่
หนู มาส่งอะไรลูก
หนู หนูเป็นลูกพ่อกับแม่ไงคะ
ฮะ
แกจะตกใจทำไม
ก็ตกใจสิ
ก็หนูชื่ออีวงไง
อีมึง
อ๋อนี่มึงเหรอ ทำไมหน้าตาสวยขึ้นแม่มันบึกอึมขนาดนี้ทำไมลูกมันไม่มีเลยอะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะหนูนั่งก่อนนะ
นั่งเถอะลูกเอ้ย
นั่งเถอะลูก
พ่อเสียวแทน
อันนี้
นั่งอ๋ออุตส่าห์หอบข้าวหอบของอะไรมาโอ้ยไอ้นี่หรือเปล่าที่มา7
หนูเอา อันนี้มาฝาก
โมง ไอ้ตัวนี้อ๋ออีวึงลูกสาวเรา
อ๋ออีวง
เฮ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้วะเนี่ย
อ๋อมันสวยได้แม่ดูแม่มันสิ
มีหน้าแม่งถึงไม่เหลือสวย อ๋อสวยลูกโอ้โห โอ้โหสวยลูกเอาไปหมดเลย
เอ้ย
เดี๋ยวนี่อีวึง
จ๋า
เอ็งกลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วค่ะ
โอ้ยลูก
โอ้โห
ดีใจ
ดีใจโอ้ยลูก ลูกสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
กูคิดไม่ออกกันจะพูดอะไร ลูก
แต่ตอนนี้น้ำลายของเขาตามปัก
นั่งต่ำช่วยไม่ได้
นึกว่ายาหยอดตานะหมูปัก
อย่าเอ็ดไปสิอย่าเอ็ดไป
สงสารหนูด้วย
อย่าเอ็ดไป
โอ้โห
อ๋อต่อ
ดวงเบลอเลย
ค่ะ
นึกว่าคอนแทคเลนส์
อีเวน
หนูชื่อหวง
นี่จำชื่อตัวเองไม่ได้หนูชื่อวึง
ห้องอยู่นั่นแหละ
หนูชื่อวึงหนูชื่อวึง
มัน
ค่ะ
หนัง
แล้วไปไหนมา
หนูไป ทำงานที่กรุงเทพค่ะ
ทำงานอะไรแล้วไอ้หนีตามผู้ชายไป
ไม่ใช่ค่ะหนู
เอามึงเถียงคำไม่ตกฟากแล้วโอ้โห
หนูขอโทษค่ะหนูไปทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ไปได้ผัวที่นั่นค่ะ
เฮ้ย
แล้วก็มีลูกด้วย
เฮ้ย
ใช
เฮ้ย
่
นี่มึงพูดไม่ตื่นเต้นอะไร เอาใหม่ได้ไหมหนูไปทำงาน
หนู ใช
มึง่เศร้าด้วยเศร้าด้วย
มึงเศร้าด้วยเศร้าด้วยเศร้าด้วยเป็นลูกว่าเศร้า
หรือมีผัวเนี่ยเศร้าเศร้าเศร้า
หนู หนูไปทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ ไปร้องเพลงนั่นแหละค่ะแล้วก็ไปได้ผัวค่ะแล้วผัวนะไม่รักดีเลยมัน
ผัวมึงชื่ออะไร
ผัวหนู ผัวหนูจำชื่อผัวหนูไม่ได้เลย
มึงเตรียมมึงยังไงวะ
แต่ว่า
กระซิบบอกมันหน่อยดิ
พวกมากมากมาก
โอ้ย
โอ้
นี่อีมึง เฮ้ยเปลี่ยนแขกรับเชิญทันไหมวะไอ้ยังเละเทะวันนี้นี่เละมากเลย
เอาเอาใหม่ได้ไหมคะ
เอาไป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 
เอา อีมึง
อีมึง
ไปไหนมา
หนูไปทำงานที่กรุงเทพมาค่ะ
เล่นง่ายมาก
ใช่ แล้วก็หนูไปร้องเพลงแล้วหนูได้ผัว
ฮะ
ใช่แล้วหนูอ่ะก็ ก็ มีอะไร
คุณลุ้นอยู่ ทำเทปมากี่เทปไม่เคยลุ้น เฮ้ยเอาสคริปต์มาอ่านเลยก็ได้
เนี่ย หนู พ่อกับแม่ฟังหนูก่อนนะ
มันได้ผัวแล้ว เอาฟัง
ฟังมัน
หนูไปทำงานที่กรุงเทพไปร้องเพลงแล้วหนูได้ผัวค่ะ
กูพูด7 รอบไปแล้ว
แล้ว ผัวหนู ผัวหนูชื่อมาก
ชื่อมากอ๋อ่เดี๋ยวชื่อมากหรือมีมาก
ใช ผัวหนูชื่อมากค่ะ
แต่มีคนเดียว
ใช่ค่ะ
ไม่
แล้วหนูก็มีลูกด้วย
อ๋อ
มีลูกด้วย
ผัวช่วยมาก
ใช่ค่ะ
มีลูกแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ใช่ค่ะ แล้วหนูอ่ะไป
ผัวไปทหารเปล่า
ใช่แล้วหนู
ให้มันพูดเองสิ
เขามันกูจำไม่ได้ก็ต้อง
เดี๋ยว ไม่ได้
รอบ8รอบ9อีกเมื่อกี้ขนาดชื่อผัวมันยัง7 รอบเลย
หนูมีผัวแล้วชื่อมาก
ไปรอบที่8มา
ตกลงแล้วผัวไปไหนผัวไปไหน
ผัวหนูไปทำงานค่ะ
ทำงานซาอุ
ใช่เป็นทหารใช่
ทหาร
เอ๊ะมึงเตรียมอะไรไว้ เดี๋ยวตอนเตรียมเนี่ยดนตรีซาวผี แม่นงแม่นาคต้องมาเลยนะ ตอนนี้นี่หัวเราะจนจะตายอยู่เลยเอาตกลงผัวชื่อมากไปเป็นทหาร
ชื่อมากไปทหารแล้วมีลูก
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อแล้วผัวกลับมาหรือยัง
ยังเลยค่ะ หนูรอผัวกลับมาอยู่
รอที่ไหน
ท่าน้ำเปล่า
ใช่ค่ะ
พระโขนงเปล่า
ใช่
จบแล้วจบแล้วเทปนี้จบแล้ว เดี๋ยว
ทำไมจบไวจัง
ฮะ นี่ ผัวเองชื่อมาก
ใช่ค่ะ
แล้ว เองก็ตายทั้งกลม
ใช่
แล้วเองก็รอผัวเองที่ท่าน้ำ
ใช่ค่ะ
กูว่าแล้ว
กว่าจะจบ
ว่าจะจบ เครียดนี่ล่อเข้าไป เวลาพงเวลาเพลงไม่เหลือ
แต่อันนี้ไม่ใช่พ่อกับแม่หนูหรอกค่ะ
เอาใช่สิก็เตรียมมันใช่ไง
ก็ใช่ยังไม่จบอีก
หนู
ยัง
ค่ะจบแล้วค่ะ
สมควรโดนแล้วมึง โอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาละให้มัน
เหนื่อย
เดี๋ยว
เหนื่อยไปฟังเพลงกันดีกว่าไป
เอาฟังเพลงก่อนฟังเพลงก่อน
ปวดหัว โอ้ย
บ่ครับอ๋อ ไปไม่นี่บอกครับ โอเคโอเคครับได้ครับ ครับครับครับผมโอเคครับขอบคุณครับ น้องทีมน้องทีมน้องทีม
อ๋อ
เอาเสือมาให้แน่
คนสีรับสีนอนเนาะเฮ้ย ที่หยังกระดอกกระเดี่ยไป
ไปธุระในเมืองแต่อย่าลืมไปยามไทยน้ำเด้อพอไฟไว้
อืม
มื้อเช้านี้ไปยามไซ ได้ปลาลด หกโต เอามาปิ้งกินกับป่นกุ้ง แซ่บเด้ จำบอยจำบอยจำบอยละจำบุจำบอยจำบุจำบอยจำบุจำบอยอยากสิคุยละคุยคำใหญ่ๆแต่เหตุว่าได้ยานเธอปากกอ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 ก น้องเห็นนายมาดมาล้อลอปะอยากให้อายลีซอกับน้องสองคน อยากอยู่กับอายโดนโดนอยากอยู่ละกับอายสองคนมาพากันจำปลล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 ลคือสิเม ป้อนกงป้อนกบป้อนปลาอยากให้อายเฝ้ มาจำบุจำบุยมาจำจำจำเป่าปีเป่าคุยมาจำจำจำเป่าปีเป่าคุยมาจำบุจำบุย คุยคำไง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  จำบุยละจำบุจำบุยละจำบุจำบุยละจำบุจำบุย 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 น้องเห็นนายมาดมาล้อลอปะอยากให้อายลีซอกับน้องสองคน อยากอยู่กับอายดนโดนอยากอยู่ละกับอายสองคนมาพากันจำปลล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 คือสิเม ปนกงปนกบปนปลาอยากให้อายเฝ้ามาจำบุจำบุยมาจำจำจำเป่าปีเป่าคุยมาจำจำจำเป่าปีเป่าคุยมาจำบุจำบุย คุยคำไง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  จำบุยละจำบุจำบุยละจำบุจำบุยละจำบุจำบุย จำบุยละจำบุจำบุยละจำบุจำบุยละจำบุจำบุย
ใครไม่อยากไปกูมาตีไอ้
จำบุยละจำบุจำบุยละจำบุจำบุยละจำบุจำบุย จำบุยละจำบุจำบุยละจำบุจำบุยละจำบุจำบุย